หาวทั้งวันทั้งที่นอนพอพลังเริ่มพร่องแล้วหรือเปล่า หลายคนนอนเร็วตื่นเช้า พักผ่อนครบ 8 ชั่วโมง แต่ทำไมก็ยังหาวทั้งวันทั้งคืน ตอนทำงานก็หาว ฟังประชุมก็หาว ทั้งที่ไม่ได้ง่วงเลย หมอจีนบอกว่าถ้าคุณหาวบ่อยขนาดนี้เนี่ย โดยที่ไม่ได้นอนดึกอ่ะแสดงว่าไตแล้วก็ปอดเนี่ยเริ่มพร่องแล้วนะครับ ในศาสตร์ของแพทย์แผนจีน ปอดเนี่ยควบคุมลมหายใจแล้วก็รับอากาศเข้าสู่ร่างกาย ส่วนไตเนี่ยก็เป็นรากฐานพลังชีวิตที่ช่วยฟื้นฟูร่างกายตอนนอน ถ้าพลังเหล่านี้พร่อง ร่างกายก็จะใช้การหาวเนี่ยเพื่อพยายามดึงพลังชี่เข้ามาจากข้างนอก แต่ยิ่งหาวมากก็ยิ่งแปลว่าไม่มีพลังพอที่จะให้หมุนเวียน ถ้าหากว่าคุณมีอาการหายใจไม่เต็มปอด เหนื่อยง่าย มือเท้าเย็น ง่วงเป็นพักๆทั้งวัน รู้สึกไม่สดชื่นแม้ตื่นนอนแล้ว หมอจีนแนะนำว่าให้เข้ามาตรวจกับหมอจีน โดยการแมะลองดูว่าพลังภายในเนี่ยมีปัญหาหรือเปล่า การฝังเข็มบำรุงชี่บำรุงไตก็สามารถทำได้ เราก็สามารถดื่มสมุนไพรชูกำลังเช่นโสมอเมริกาพุทราจีน พวกนี้เนี่ยช่วยบำรุงชี่บำรุงเลือดให้ดีมากยิ่งขึ้น ฝึกการหายใจลึกๆ ยืดอกเช้าแล้วก็เย็นเป็นประจำ งดจอตอนกลางคืน เลี่ยงของเย็นจัดด้วยนะครับ หาวบ่อยไม่ได้แปลว่าขี้เกียจ แต่อาจจะหมายถึงพลังในตัวคุณเริ่มพร่องแบบเงียบๆแล้วครับ